ในที่สุดนางหนูนั่นก็ขอเสร็จสักที ตอนนี้ก็ได้เวลา โรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณ์ นี่เธอขอมาเหรอ จัดให้ได้เสมอ แม่หมอขอเสนอ อี พี ห้า สอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ แม่หมอมีให้หลายเซตเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เซตแรก สอบเข้าม หนึ่ง จุฬาภรณ์ เล่มสีเขียวจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ และเล่มสีฟ้าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ สองเล่มนี้เป็นคู่มือเตรียมสอบเพื่อฝึกฝนก่อนลงสนามสอบจริง สองเล่มนี้มีแนวข้อสอบให้เล่มละ สิบ ชุด ชุดละ สามสิบ ข้อ รวมแล้วมีแนวข้อสอบกว่า สามร้อย ข้อเลย มาพร้อมเฉลยที่มีคำอธิบายละเอียด แถมยังตรงตามหลักสูตรสสวทป หก เดี๋ยวมาต่ออีกเซตกันเลย สองเล่มนี้ก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ เป็นแนวข้อสอบติวเข้าม หนึ่ง ด้วยแนวข้อสอบที่เสริมทักษะรอบด้าน ทั้งสิ่งที่ควรจำและการประยุกต์ใช้ สองเล่มนี้มีแนวข้อสอบที่เน้นเฉพาะเจาะจง โดยเน้นไปที่การวิเคราะห์โจทย์ โดยเล่มวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้จะมีแนวข้อสอบให้ แปด ชุด สี่ร้อย ข้อพร้อมเฉลยละเอียด และวิชาวิทยาศาสตร์ เล่มนี้จะมีแนวข้อสอบให้ เจ็ด ชุด มีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ข้อพร้อมเฉลยละเอียด มีแนวข้อสอบสำหรับเข้าม หนึ่ง ไปแล้ว ถ้าอยากเน้นเข้าม สี่ ต้องเล่มนี้เลย หนังสือติวสอบเข้าม สี่ จุฬาภรณราชวิทยาลัยเล่มนี้ รวมแนวข้อสอบให้ครบทั้งสองวิชา ทั้งวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ในเล่มนี้จะมีแนวข้อสอบให้ทั้งหมด เก้า ชุด ชุดละ ห้าสิบ ข้อ โดยจะแบ่งเป็นคณิตศาสตร์ สาม ชุด วิชาฟิสิกส์ สอง ชุด วิชาเคมี สอง ชุด และวิชาชีวะอีก สอง ชุด เล่มนี้จะวัดทักษะความสามารถใช้ความคิดและวิธีการที่ช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ในส่วนของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ จะวัดทักษะทางด้านความรู้ทั่วไป เจ็ดคติทางวิทยาศาสตร์ และสำหรับใครที่อยากจะสอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ห้ามพลาดเซตนี้เลย